พี่เปาครับถ้าในงบ สามหมื่นสี่พัน เราจะได้การ์ดจออย่าง RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหกกิกใช่ไหมครับ ใช่ แล้วมันเล่น ทู เค ไหวไหมครับ ไหว แล้วผมจะรู้ได้ไงครับ ไปดู ไหว ใช่ไหมดังนั้นเครื่องนี้เน้นความคุ้มค่าต่อราคาเป็นหลัก สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ ซี พี ยู i ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับ Ocypus X iHAVECPU Delta เอ สี่สิบ บี เค เอ อาร์ จี บี สี่ กิกะไบต์ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ Mainboard ASUS บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม As Your with Wi-Fi RAM สามสิบสอง กิก Corsair Vengeance ดี ดี อาร์ ไฟว์ การ์ดจอเป็น RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหก กิกจาก Palit Infinity สาม Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Silver Case Ocypus X iHAVECPU ที่ของดีนะ โลโก้สวยจัด กระจกหนาจัด ตรงนี้ Storage หนึ่งเทราไบต์ครับ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ เล่นได้อย่างที่เห็นไปจาก iHAVECPU.